しすぎてくこ汚すぎる日々に飲み込まれたの。それでもただもう一度だけ会いたくて、あなたの言葉にうなずき信じた私は一人置き去りに時は
ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Ccx ของเธอครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกแบบ Sky Factory V6 เดี๋ยว V7 V7 ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม <laughs> ดูผิด <laughs> โอเคครับดูผิด ก็มานี่ออกมาเป็น V7 จะเป็นยังไงไปดูกันเลยเหี้ย โอ้ยเจ้าแบบนี้ผมไปเจอโดยบังเอิญนะครับผมนะ โดยไปเจอด้วยเพราะอะไรผมไปจะนั่งไปดูเว้ยคลิป FiveM มือถือ ผมนั่งดูเว้ยเขาเล่นอยู่ ทีนี้ผมไปเจอคลิปหนึ่งเขาเล่น map Sky Factory ผมก็เลยงงว่าแบบ มันมีอัปเดตใหม่เหรอวะผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยเล่น แบบ ไอ้พวกแนวนี้ผมเล่นแต่เอาชีวิตรอดธรรมดา เดี๋ยวนี้ก็ไม่เล่นแล้วล่ะ <laughs> ไปติดเกมอื่นแทนละ ผมก็เลยว่างงว่าแบบ มัน มี V6 แล้วมี V ถึง V7 แล้วเหรอ ตอนนั้นเป็น V6 นะ ผมก็เลยแบบมันมี V6 แล้วเหรอก็เลยเป็นแบบนี้ แล้วทำไมของผมหายไปหมดไปไหนหมดวะ เรียบร้อยฮะผม <laughs> ไม่เวลาเข้าลง map ไป ไม่เป็นไรครับใน stream ผมลง map ไป แบบนี้ผม stream นะ เดี๋ยวผมจะลบ map แบบนี้ทิ้งก่อน แล้วก็ไปลง map ใหม่ แบบนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมาก มีของทั้งหมด3ช่องด้วยครับ แล้วก็ ต้องตัดไม้ ใช่ แล้วมันก็จะมีของ craft ใหม่ๆให้ผมนะ จะเปิดให้ดูแล้วกัน เนี่ย มีเยอะแล้วครับ นี่ นี่ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมี Sky Factory V6 ด้วยนะ เพราะตอนนี้ผมล่าสุดที่เห็นนะ ผมเห็นมี V4 ตาหัวแล้ว <laughs> มี V4 วะ ผมไม่ได้เล่นไอ้แบบ ผมได้เล่นไหมครับนานเลย ไม่ได้เล่นนานแล้ว ไม่ค่อยเล่นบ่อยเลยเดี๋ยวนี้ ก็จะไม่รู้อะไรอะ ถ้าผมไปสร้างแบบอากลัวผมน่าจะ <laughs> ผมน่าจะงงก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้คือผม ความรู้ผมเหมือนจะเริ่มหายไปทีละอย่างทีละอย่างครับ ขนาดไอ้ command ที่ผม จำไม่ได้เนี่ยที่สุดเลย มันคือ command ไอ้เหมือนจะเป็นเปลี่ยนชื่อครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย บั๊ก <laughs> เนี่ยมันจะเป็นอันนี้นะ command ที่ผมจำไม่ได้เว้ย มันคือ command ที่ต้องใช้ในการ ทำ map ซึ่ง ผมไม่บอกผมใบแค่นี้อะไตเติ้ลที่บอกว่า จำไม่ได้ดิ <laughs> จำไม่ค่อยได้ครับผมจำไม่ได้อะ จริงเหรอวะเมื่อกี้ <laughs> ประมาณนี้ครับขอจบคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดี